ยังคงอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะนำส่วนราชการพี่น้องประชาชนนะคะ ร่วมกันปล่อยพันธุ์น้ำพันธุ์สัตว์น้ำนะคะ แล้วก็เปิดศูนย์เครือข่ายอนุรักษ์ปลาดุกลำพันนะคะ คืนถิ่นผู้ควรเครงค่ะ คืนความสมดุลของระบบนิเวศค่ะ นายศรัทธาทองคำนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยส่วนราชการในสังกัดกรมประมงค่ะ พี่น้องประชาชนร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและเปิดศูนย์เครือข่ายอนุรักษ์ปลาดุกลำพันนะคะ คืนถิ่นผู้ควรเครงค่ะ และเฝ้าระวังการประมงผิดกฎหมายเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ กรมประมงได้จัดขึ้นเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟูสัตว์น้ำในป่าพรุควนเครงค่ะ โดยเฉพาะปลาดุกลำพันนะคะ ปลาสลิดและกุ้งก้ามกราม ซึ่งเป็นสัตว์ประจำถิ่นอีกทั้งทางประมงเอง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในวันนี้ จะสร้างความตระหนักรู้แก่ประชาชนและเยาวชน ให้เห็นคุณค่าของทรัพยากรประมงที่มีอยู่ในท้องถิ่น ตลอดจนการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน เป็นการสร้างสมดุลในระบบนิเวศ เพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรสัตว์น้ำให้กลับคืนมาอีกครั้ง และเป็นแหล่งอาหารที่มีความอุดมสมบูรณ์ของประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชต่อไปค่ะด้านผู้อำนวยการกองตรวจการประมงนะคะ ก็ได้เผยว่ากองตรวจการประมงได้ริเริ่มจัดทำโครงการศูนย์เครือข่ายอนุรักษ์ปลาดุกลำพันคืนถิ่นพรุควนเครงค่ะ และเฝ้าระวังการทำประมงผิดกฎหมาย เพื่อร่วมกันดูแลและสร้างจิตสำนึกต่อการอนุรักษ์สัตว์น้ำกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้อำนวยการกองตรวจการประมงกันค่ะ
ลำพันเนี่ยเป็นปลาที่ประจำพื้นถิ่นอยู่ที่นี่แหละแต่ปัจจุบันเนี่ยเราทราบว่ามันมันหายสูญหายไปประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วที่เราไม่เจอเลยเพราะฉะนั้นโครงการนี้เลยเกิดขึ้นมาเดิมที พี่น้องตำบลเคลงเนี่ยเขาเริ่มเริ่มต้นมาแล้วแล้วก็ผมก็เป็นผู้สนับสนุนในเมื่อเรามีคนเราก็เลยอยากขยายเครือข่ายออกไปก็เลยใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นที่พบปะพี่น้องประชาชนแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีการสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณในเรื่องงบอุดหนุนให้กับชุมชนไปพัฒนาและส่งเสริมอาชีพนะครับซึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชปีนี้ เราให้มาสิบชุมชนซึ่งในโครงการนี้เราให้เริ่มมาจากชาวบ้านคิดว่าชาวบ้านต้องการอะไรก็ทำอย่างนั้นในกิจกรรมของประมงไม่ว่าจะตั้งเครือข่ายฝึกอบรมหรือว่าปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำให้ปริมาณสัตว์น้ำเพิ่มขึ้นหรือจะสร้างบ้านปลานะครับเมื่อปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงไปแล้วให้ปลามีที่อยู่อาศัย